ไง ฉันชื่อโซอี้ และฉันอายุ 14 ปี ไม่นานมานี้ฉันเพิ่งตระหนักได้ว่าความอิจฉาริษยาเป็นความรู้สึกที่เลวร้ายที่สุดในโลก ความรู้สึกนี้ทำให้คุณตามืดบอด และกระตุ้นให้คุณทำอะไรบางอย่างที่ไร้หัวคิดอย่างสิ้นเชิง วันนี้ฉันอยากบอกเรื่องราวกับพวกคุณอย่างตรงไปตรงมา ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยตามืดบอดแค่ไหน ทั้งพ่อและแม่ของฉันเป็นสูตินรีแพทย์ที่ประสบความสำเร็จ และทั้งคู่ยังรักงานที่ตัวเองทำมาก ถึงพ่อและแม่ของฉันจะรักเด็กๆ แต่ก็เกิดขึ้นได้เฉพาะกับเด็กคนเดียว และขอบอกพวกคุณตามตรงนะ ฉันดีใจมากจริงๆที่เป็นแบบนั้น ฉันได้รับความรักความสนใจและความเอาใจใส่ทั้งหมด แต่แล้วก็กลายเป็นว่าความสงบสุขของฉันไม่ได้คงอยู่ตลอดไป วันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ของฉันเรียกฉันไปที่ห้องครัวโดยที่ฉันไม่รู้สาเหตุ และบอกว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่น่าทึ่งที่สุดให้ฉัน แน่ล่ะ ฉันตื่นเต้นขึ้นมาจริงๆ แทบไม่รู้เลยว่าเซอร์ไพรส์เนี้ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาล พ่อแม่ฉันบอกว่าพวกเขาจะรับอุปการะเด็กคนหนึ่ง เด็กพิเศษ ตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนถูกอะไรสักอย่างแทงข้างหลัง ทำไมกันน่ะ แค่ฉันยังไม่พออีกเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปรากฏว่ามีเด็กเกิดใหม่ถูกทิ้งไว้ที่แผนกเด็กเกิดใหม่ในโรงพยาบาลที่พ่อและแม่ของฉันทำงาน แม่เขาทิ้งไปเพราะเขาเกิดมาพร้อมกับภาวะดาวน์ซินโดรม และแน่นอนว่าพ่อแม่ผู้หาญกล้าของฉันไม่อาจจะเบือนหน้าหนีไปเฉยๆได้ พวกเขาสัญญากับฉันว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พ่อแม่จะยังคงรักฉันมากเท่ากับที่เคยเป็นมา แล้วก็มากยิ่งกว่าเดิมด้วย เราทั้งหมดจะเป็นครอบครัวที่ยอดเยี่ยมหรืออะไรแบบนั้นน่ะ เรื่องนี้ช่วยให้ฉันสงบลงขณะหนึ่ง แต่ตอนนั้นฉันเพิ่งอายุแค่8 ขวบ ฉันก็เลยไม่ค่อยรู้หรอกว่าดาวน์ซินโดรมมันหมายความว่ายังไง แล้วทำไมเด็กพวกนี้ถึงถูกเรียกว่าเด็กพิเศษ ในวันที่พ่อแม่ของฉันพาอีธานกลับมาบ้าน เราจัดปาร์ตี้ขนาดใหญ่กัน ญาติและเพื่อนสนิททั้งหมดของเรามาเพื่อรู้จักสมาชิกใหม่ล่าสุดของครอบครัว ทุกคนมองหน้าเขาแล้วก็หลงรักเขาทันที ฉันจำได้ครั้งแรกที่เห็นหน้าเขา เขาน่ารัก แต่ว่าแปลกประหลาดแล้วก็ไม่เหมือนใบหน้าของคนอื่นๆที่ฉันเคยเห็นเลย เขาเหมือนมนุษย์ต่างดาวในสายตาของฉัน ตอนแรกเจ้าตัวน้อยเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเวลาผ่านไปเท่านั้นแหละ ช่วงที่อีธานอายุได้4 ขวบ ฉันก็รู้แล้วว่าสิ่งที่พ่อแม่ฉันเรียกว่าพิเศษเนี่ยมันหมายความว่ายังไง เขาดูแปลกมากขึ้นเรื่อยๆ เขายังคงเดินหรือพูดให้ชัด หรือทำเรื่องที่เด็กในวัยเขาทำได้ง่ายๆไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องคอยมีคนคอยดูเขาในทุกช่วง ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะล้มหรือทำให้ตัวเองบาดเจ็บ หรือทำอะไรสักอย่างตกแตก นอกจากนี้ยังมีเรื่องสภาพจิตใจของเขาอีก อีธานมีปัญหาสุขภาพอย่างมาก ดังนั้นพ่อแม่ฉันเลยต้องพาไปคลินิกบ่อยมาก พ่อแม่ฉันปฏิบัติต่อเขาราวกับเทวดา และมีความสุขอย่างล้นเหลือเมื่อเขาใส่รองเท้าเองได้สำเร็จ หรือหยิบช้อนตักข้าวโอ๊ตใส่ปากเองได้โดยไม่ทำหกเลอะเสื้อ และแน่นอนว่าความสำเร็จในแต่ละอย่างของฉันเนี่ยไม่อาจเทียบกับความสำเร็จของอีธานได้เลย ไม่ใช่แค่พ่อแม่ฉันไม่มีเวลาให้ฉันอีกต่อไปนะ แต่ยังบอกให้ฉันคอยดูแลอีธานทุกฝีก้าวด้วย มันเหนื่อยมาก แต่ฉันก็ไม่เคยบ่น พ่อแม่ฉันเชื่อว่าเนี่ยเป็นความท้าทายอย่างที่สุดของครอบครัวของเรา ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะผิดหวังแค่ไหน ถ้าเขารู้ว่าฉันคิดต่างออกไป เพราะฉะนั้นฉันเลยเก็บความรู้สึกทั้งหมดไว้กับตัวเอง แต่แน่ล่ะ วันหนึ่งทุกอย่างก็เปิดเผยออกมา ฉันอายุครบ15 แล้วรู้สึกว่าทนไม่ได้อีกแล้ว น้องชายวัย7 ขวบของฉันกลายเป็นเรื่องกวนใจในทุกวันของชีวิตฉัน ขณะที่เขาเริ่มโตขึ้น ก็ยิ่งยากจะไล่ตามเขามากขึ้น ฉันจะเจอเขาอยู่ที่สวนหลังบ้านของเพื่อนบ้าน กินข้าวโพดอยู่ หรือนั่งอยู่บนพื้นเย็นๆ แล้วก็นั่งจ้องต้นแอปเปิลนานเป็นชั่วโมง แล้วก็ไม่มีอะไรในโลกจะทำให้เขาขยับไปจากตรงนั้นได้เลย ไม่ว่าเราจะออกไปไหนทุกคนรอบข้างจะจ้องมองเราแล้วก็ชี้นิ้วใส่ ครั้งหนึ่งเราทั้งหมดไปงานปาร์ตี้ของเพื่อน แล้วก็มีผู้ชายหน้าตาดีมากคนหนึ่ง ฉันคิดว่าฉันชอบเขาตั้งแต่แรกเห็นเลย แล้วจากนั้นเราก็สบตากัน เขาเดินตรงมาหาฉัน เขาถามว่าฉันชื่ออะไร เขามีรอยยิ้มที่เปี่ยมเสน่ห์ที่สุดในโลกเลย หัวใจฉันเต้นแรงมาก ฉันกำลังจะตอบ แต่แล้วฉันก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นในสภาพที่ไม่น่ามองสุดๆ น้องชายของฉันนั่งทับอยู่บนตัวฉันแล้วก็ร้องไห้โวยวายอย่างไม่มีเหตุผล พอฉันลุกขึ้น ฉันก็เห็นผู้ชายคนที่ฉันเพิ่งคุยด้วยไปยืนอีกฟากหนึ่งแล้วก็หัวเราะกับสาวๆคนอื่นแล้ว คุณนึกภาพไม่ออกหรอกว่าฉันโกรธเกรี้ยวแค่ไหน ฉันเกลียดความเป็นอีธานขึ้นมา ตอนนั้นดูเหมือนไม่มีอะไรจะแย่กว่านั้นอีกละ แต่กลายเป็นว่าความจริงยังเลวร้ายได้อีก ตอนนี้อีธานโตพอจะไปโรงเรียนแล้ว แล้วเขาก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ที่นั่น ฉันเลยรอให้ถึงตอนนั้นมากจริงๆ ฉันหวังว่านั่นจะเป็นการปลดปล่อยตัวฉันเองด้วย แต่ฉันคิดผิด พ่อแม่ฉันอยากให้อีธานรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเด็กปกติ และได้พูดคุยกับเด็กทั่วๆไป เขาก็เลยทำทุกทางเพื่อโน้มน้าวคุณครูให้เขาได้มาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับฉัน และพวกเขาก็ทำสำเร็จซะด้วยสิ โชคร้ายสำหรับฉันที่ฝ่ายประถมและฝ่ายมัธยมบังเอิญอยู่ในอาคารเดียวกัน ฉันก็เลยต้องพาน้องไปโรงเรียน แล้วก็คอยรับเขาหลังเลิกทุกวัน เพื่อนทุกคนของฉันตอนนี้รู้เรื่องของน้องชายเด็กพิเศษของฉันละ และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการ มันหายนะชัดๆ ฉันโชคดีที่ไม่ต้องอยู่ใกล้เขาในวันแรกของการไปโรงเรียน เพราะพ่อแม่ฉันพาเขาไปด้วยตัวเอง แต่เมื่อได้เวลาพาเขากลับบ้าน ฉันไม่อาจพาตัวเองไปที่ชั้นเรียนของเขาได้ เพื่อนของฉันทุกคนนั่งอยู่ที่สนามในโรงเรียนและต้องเห็นฉันกับเขาแน่ เมื่อในที่สุดฉันเดินไปรับเขา ฉันกลับไม่พบเขาที่ห้องเรียน ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากระเบียง แล้วพอไปดูก็เห็นอีธานนอนอยู่บนพื้น มีเพื่อนร่วมชั้นยืนล้อมรอบแล้วก็หัวเราะเขา ส่วนอีธานกำลังร้องไห้ เมื่อเห็นฉันเขาเรียกฉันแล้วก็ขอให้ฉันช่วย แต่ฉันแค่ยืนอยู่อย่างนั้นแล้วก็มองดู ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย พอเด็กคนอื่นๆเห็นฉันพวกเขาก็วิ่งหนีไป ฉันไม่ได้ช่วยดึงอีธานลุกขึ้นด้วยซ้ำ เขาสงบอย่างน่าแปลกใจตลอดทางกลับบ้าน และเชื่อไหมว่าฉันไม่ได้รู้สึกเสียใจเลย สิ่งเดียวที่ฉันคิดก็คือ อีธานจะบอกพ่อแม่ฉันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่า และเขาก็บอกพ่อแม่จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่โกรธฉันมาก พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกสาวของพวกเขาจะทำตัวแย่ได้ขนาดเนี้ย ตอนนี้ฉันเลยทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ทั้งหมดเนี้ยยิ่งทำให้ฉันเกลียดน้องชายของฉันยิ่งขึ้น เขาเอาพ่อแม่ ชื่อเสียง และชีวิตทั้งชีวิตของฉันไป ไม่นานหลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ค่อยๆลบเลือนไป แต่ก็ยังมีเรื่องใหม่เข้ามา คุณย่า แม่ของพ่อฉันป่วยหนักมาก คุณย่าอาศัยอยู่อีกเมืองหนึ่ง พ่อแม่ฉันก็เลยต้องไปที่นั่นเพื่อไปเยี่ยมเธอ การเดินทางใช้เวลาไม่นานกว่า2 วัน พวกเขาก็เลยให้ฉันดูแลบ้าน และแน่นอน น้องชายที่รักของฉัน ฉันพยายามทำให้พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ฉันจะเป็นพี่สาวและคนดูแลบ้านที่ perfect แต่ทันทีที่พวกเขาจากไป ฉันก็เรียกเพื่อนทั้งหมดมาที่บ้านและเริ่มปาร์ตี้กัน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมาก เราสนุกกันแบบสุดเหวี่ยง ไม่มีใครให้ความสนใจอีธานเท่าไหร่ เขาสงบดีและยังกลัวนิดหน่อยด้วย เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ เขาเลยไม่เข้ามากวนใจเรามากนักนะ เพื่อนฉันซื้อขนมมาหลายแบบ เขาก็เลยง่วนกับการไล่ชิมแต่ละอย่าง ฉันคิดว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันมีความสุข แต่ทันใดนั้นฉันก็เห็นอีธานนั่งอยู่บนพื้นแล้วก็หายใจหอบหนัก เราวิ่งตรงไปหาเขา ใบหน้าเขาแดงก่ำแล้วก็ปากบวมเจอ มีเค้กช็อกโกแลตตกอยู่บนพื้นใกล้ๆ เค้กช็อกโกแลตใส่ถั่ว ฉันลืมไปได้ยังไงกันน่ะ น้องชายของฉันแพ้ถั่วอย่างรุนแรง เขาอาจหายใจไม่ออกในนาทีไหนก็ได้ เราเลยต้องรีบพาเขาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันจำแทบไม่ได้ว่าเราไปถึงโรงพยาบาลได้ยังไงอ่ะ แล้วตอนหมอโทรเรียกพ่อแม่ฉันกับสายตาเชิงวิจารณ์ที่เพื่อนมองฉันเป็นยังไง โชคดีที่อีธานรอดชีวิตมาได้ ฉันแค่นั่งอยู่ในห้องที่โรงพยาบาล รอคอยความโกรธเกรี้ยวของพ่อแม่ เมื่อพวกเขามาถึง อีธานเพิ่งฟื้น พวกเขาถามว่าเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไง หัวใจฉันหล่นวูบ แล้วอยู่ๆเขาก็พูดว่า ผมเจอถั่วอยู่ในตู้ก็เลยกินเข้าไป ขอโทษนะแม่ ฉันพูดไม่ออก เด็กน้อยคนนี้รู้แน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้น เขารู้ด้วยว่าฉันปฏิบัติกับเขายังไง แต่เขาไม่ได้แฉฉัน เขามีจิตใจใสซื่อบริสุทธิ์ แล้วฉันทำอะไรลงไปอ่ะ ฉันร้องไห้โฮแล้วก็บอกความจริงทุกอย่างกับพ่อแม่ไปตามตรง ฉันยังร่ำร้องบอกเหตุผลทุกอย่างและความคิดที่ฉันมีตลอดหลายปีที่ผ่านมาออกไปด้วย ฉันรู้สึกรังเกียจตัวเองแล้วก็คิดว่าตัวเองไร้ประโยชน์สิ้นดี แน่นอนว่าพ่อแม่ฉันช็อกไปเลย แต่ฉันไม่ได้เห็นปฏิกิริยาอย่างที่คาดไว้นะ พ่อฉันกอดฉันอย่างอบอุ่นแล้วก็ถามว่าอยากจะออกไปเดินเล่นกับเขาไหม ตอนแรกพ่อแค่เงียบ จากนั้นพ่อก็บอกว่าพ่อเข้าใจว่าลูกรู้สึกยังไงโซอี้ ถ้าเพียงแต่ลูกจะรู้ ตาพ่อแดงก่ำ เขาเกือบร้องไห้แล้ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเขาเลย แล้วก็ทำให้ฉันกลัวไปด้วย จากนั้นพ่อจึงเล่าเรื่องราวให้ฉันฟัง พ่อเล่าให้ฉันฟังว่าครั้งหนึ่งเขากับแม่เคยทำความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิต ฉันไม่ใช่ลูกคนแรกของครอบครัว พ่อแม่ฉันเริ่มคบกันตั้งแต่มัธยม และแม่ฉันก็เกิดท้อง พวกเขาเพิ่งอายุ 17 แล้วก็กลัวแทบแย่ แม่ฉันให้กำเนิดเด็ก แต่ปรากฏว่าทารกคนนั้นเป็นเด็กพิเศษ ลูกสาวของพวกเขาเป็นดาวน์ซินโดรม พ่อของฉันบอกว่าพวกเขาไม่พร้อมจะรับมือกับเรื่องนี้ พ่อแม่ของพวกเขาก็ยังต่อต้านเด็กคนนี้แล้วก็โน้มน้าวไม่ให้พวกเขาทำลายชีวิตของตัวเอง พ่อแม่ฉันเลยยกเด็กให้คนอื่นไป ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็รู้สึกตัวและพยายามจะเอาเด็กกลับมา แต่ทุกอย่างสายไปแล้ว ลูกสาววัยทารกของพวกเขาเสียชีวิตไปแล้วโดยไม่ทราบสาเหตุ พ่อแม่ของฉันไม่เคยยกโทษให้ตัวเองหรือข้ามผ่านโศกนาฏกรรมครั้งนั้นไปได้เลย ตอนนั้นเองที่พวกเขาตัดสินใจจะเป็นสูตินรีแพทย์เพื่อชดเชยกับสิ่งที่พวกเขาทำลงไป นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขารับอุปการะอีธาน ฉันแทบจะไม่หายใจตอนได้ยินพ่อเล่า เรื่องนี้กระตุกเตือนให้ฉันคิดอะไรได้อย่างแจ่มชัด ฉันได้รู้ว่าทุกคนก็มีความผิดพลาดที่เก็บซ่อนไว้ กระทั่งคนที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบและชีวิตประสบความสำเร็จอย่างพ่อแม่ฉัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและไม่เคยทำเรื่องผิดพลาด แต่อยู่ที่ว่าคุณจะตระหนักถึงความผิดพลาดนั้นแล้วก็พยายามเป็นคนที่ดีกว่าเดิมไหม ฉันไม่ได้จะบอกว่าชีวิตของเราหลังจากนั้นสบายขึ้นนะ การจัดการกับอีธานก็ยังคงเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน เพราะฉันไม่ใช่แม่พระ แต่ฉันก็เริ่มยอมรับได้แล้ว แล้วก็มีความสุขได้ ฉันยังมีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็รักน้องชายฉันมากขึ้น รวมทั้งเข้าใจพ่อแม่กว่าเมื่อก่อนด้วย บอกฉันถึงความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดที่คุณเคยก่อในชีวิตทีสิ คุณจัดการกับความผิดพลาดนั้นยังไง ฉันเล่าเรื่องของฉันอย่างจริงใจและก็ซื่อสัตย์มากแล้ว ดังนั้นฉันหวังว่าพวกคุณจะไม่ตัดสินฉันจนเกินไปนัก ถึงอย่างนั้นฉันจะดีใจมากที่ได้อ่านคอมเมนต์และก็เรื่องราวของพวกคุณ แชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณได้ตามสบายเลยนะ ตามสบายเลยนะ